เจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย พบกับอาตมาพระมหาธีรนาถ อคธีโรในธรรมจักรภูผา ธรรมจักรภูผาในวันนี้ น้อมรำลึกถึง102 ปีชาตกาล พระเดชพระคุณพระยะพระราชสังวรญาณ หลวงพ่อพุทธานิโย ซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ของอาตมาพระมหาธีรนาถ อคธีโร วันนี้น้อมรำลึกถึงพระเดชพระคุณท่าน วัดป่าภูผาสูงก็จะมีการบังสุกุล สวดมนต์ถวาย ปฏิบูชาถวายในวันนี้ ก็เป็นที่น่าปลาบปลื้มใจญาติโยมทั้งหลายที่ ได้เกิดมาเป็นลูกเป็นหลานเป็นลูกศิษย์ ของหลวงพ่อพุทธานิโย เพราะว่าพระองค์ท่าน เป็นพระผู้ชำนาญทั้งปริยัติปฏิบัติปฏิเวท เป็น พ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้น่าเลื่อมใส เป็นพระอุปัชฌาย์ ที่แลดูแลศิษยานุศิษย์ สั่งสอนอรรถธรรม เป็นอย่างดีเยี่ยม วันนี้ ครบ102 ปี 8 กุมภาพันธ์ 2464 เป็นวันเกิดของท่าน เรียกว่าชาตกาลหรือการเกิด มาถึงวันนี้ 8 กุมภาพันธ์ 2566 ก็รวมแล้ว102 ปีชาตกาลขององค์ท่าน ถึงองค์ท่านจะจากไปตั้งแต่ วันที่ 15 พฤษภา 2542 ก็หลายปีพอควรแล้ว แต่ทุกคนก็ยังน้อมรำลึกยังฟังเทศน์ฟังธรรม ขององค์ท่าน เหมือนเดิม ตายก็เหมือนไม่ตายว่างั้นเถอะ ฟังเทศน์ท่านฟังธรรมของท่าน ท่านอยู่ก็ฟังเทศน์ของท่าน ท่านตายก็ฟังเทศน์ของท่าน เป็นอมตะธรรมเป็นอมตะพจน์จริงๆ คำสอนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพุทธานิโย ก็ให้เราทั้งหลายได้น้อมรำลึก ท่านเกิด 8 กุมภาพันธ์ 2464 ละสังขาร 15 พฤษภา 2542 พระทานเพลิงศพ 31 พฤษภา 2543 ในการละสังขารของท่านอาตมาก็ได้ไปร่วมในงาน ส่งน้ำศพขององค์ท่านโดยมีพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนเป็นประธาน ในพิธีพระทานเพลิงศพของท่านก็ได้ไปร่วมเช่นเดียวกัน เพราะว่าเป็นผู้เขียนหนังสือประวัติขององค์ท่าน ถ้าใครอยากอ่านประวัติหลวงพ่อพุทธานิโยก็เข้าไปที่เฟซบุ๊กของวัดป่าภูผาสูง หรือเข้าไปที่พุทธภูผา บุดดาภูผา www บุดดาภูผา ก็เปิดอ่านได้ทั้งเล่มเลย ไม่ต้องไป หาที่ไหนหาที่นี่ได้ที่เว็บพุทธภูผานะพิมพ์เข้าไปก็เจอ เอาล่ะวันนี้เราผู้เป็นลูกเป็นหลานเป็นลูกศิษย์ลูกหา <coughs> เป็นสัทธิวิหาริก ด้วยอาศัยใบบุญขององค์ท่าน จึงน้อมรำลึกกตัญญูกตเวทิตา ต่อพระเดชพระคุณพระราชสังวรญาณหลวงพ่อพุทธานิโย ประวัติย่อขององค์ท่านก็น่าฟัง ประวัติย่อหลวงพ่อพุธนะน่าฟัง และประวัติขององค์ท่านก็หลายคนที่ฟังแล้วก็น้ำตาไหล เพราะว่าเป็นประวัติที่ซาบซึ้ง ถึงใจเป็นอย่างยิ่งนะ อันนี้อาจจะนำมารีรันหรืออ่าน หรือบันทึก หรืออย่างไร เพราะว่าอันเดิมๆก็ดีแล้วนะแต่ว่าเสียงขาดๆหายๆหรืออาจจะนำมาแก้ไข เพื่อจะ เอาลงใน YouTube ใหม่ก็ได้ ซึ่งอาตมาได้เรียบเรียงได้เขียนแล้วก็ได้อ่านด้วยตัวอาตมาเอง เพื่อถวายบูชาคุณขององค์ท่าน แม้จะนานมาแล้ว ก็ยังนึกถึง ก็ยังบูชา ก็กราบไหว้อยู่ทุกวันทุกวัน กราบพระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆแล้ว ก็ยังกราบหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นท่านพ่อลีหลวงปู่เหรียญพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตา หลวงพ่อพุธ กราบสมเด็จพระมหาสมณเจ้าเจ้าคุณอุบาลีหลวงปู่ลีหลวงปู่ประสานหลวงปู่สน บิดามารดาครูบาอาจารย์ทั้งหลาย <coughs> ก็หนึ่งในพระที่กราบทุกวัน ทุกวัน ก็หลวงพ่อพุทธานิโยซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์นี่แหละ ท่านบวชเณรตั้งแต่อายุ15 ปีนู่น ที่ตำบลตาเนิงโคกศรี จังหวัดสกลนคร ท่านเป็น สามเณรที่เรียนหนังสือเก่ง เป็นสามเณรที่ใฝ่การศึกษามาก บวชตั้งแต่อายุ15 ปีนะ และบวชพระเนี่ยที่วัดปทุมวนาราม 2485 ทั้งหมดนี้ถ้าอาตมาไม่ลืมนะ บวชพระนี่ 2485 ที่วัดประทุมวนาราม พระปัญญาพิสารเถรหนูทิตปัญโยเป็นพระอุปัชฌาย์ แต่ท่านก็อยู่เป็นเณรหลวงปู่เสากันตะสีโลด้วย ท่านเทศว่าท่านเป็นศิษย์ องค์สุดท้ายของหลวงปู่เสากันตะสีโล ท่านเทศของท่านเองนะอันนี้ ต้องไปฟังที่องค์หลวงพ่อเทศเอง แต่การพูดถึงหลวงปู่เสาก็น่าฟังมากเลย เทศถึงวงพ่อแม่ครูบาอาจารย์กรรมฐานก็น่าฟัง การเรียงลำดับการเทศแบบนี้ หายากที่ใครจะเป็นเทศอย่างองค์หลวงพ่อพุธได้นี่ยาก ธรรมะของท่านเป็นปัจจุบัน และทันสมัยมากเลย ใครได้ยินได้ฟัง <coughs> ก็จะเข้าใจได้ง่าย แล้วก็เรียงลำดับการ ตามที่ท่านเทศได้ง่าย เทศเรื่องสมาธิก็แปลกกว่าผู้อื่นเทศ เทศเรื่องฌานเรื่องญาณก็แปลกกว่าผู้อื่นเทศ ท่านรอดเป็นรอดตายเพราะหลวงปู่ฟั่นอาจาโรสอนกรรมฐาน ถ้าเล่าถึงหลวงปู่ฟั่นเนี่ย น่าฟังมากทีเดียว ต้องไปอ่านในประวัติขององค์ท่าน เข้าไปในพุทธภูผาเลยหรือว่า World Wide Web บุดดาภูผา ที่ดร.อาทิตย์อัศวนันท์ได้ทำเอาไว้ <coughs> ไปฟังไปอ่านกันเลย หรือว่าจะฟังเสียงอ่านประวัติขององค์ท่านก็ไปที่ YouTube ประวัติคติธรรมปฏิปทา พระราชสังวรญาณหลวงพ่อพุทธานิโยโดยพระมหาธินาถ หรือว่าไปดูที่หน้าเฟซ ของวัดป่าภูผาสูง นี่แหละญาติโยมทั้งหลายความเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นพระอุปัชฌาย์นี้ มันก็เป็นกันตลอดกาลนะ มันเลิกเป็นกันไม่ได้ความเป็นศิษย์เป็นสติวิหาริกก็เหมือนกัน มันจะเลิกเป็นกันไม่ได้ <laughs> เมื่อเลิกเป็นกันไม่ได้ก็เป็นความลึกซึ้ง ที่จะอยู่ในหัวใจตลอดกับตลอดกัน เป็นความลึกซึ้ง เป็นความซาบซึ้งถึงใจ ที่เราได้น้อมรำลึกถึงองค์ท่าน ในวันนี้นะ จึงได้น้อมรำลึกถึงองค์ท่าน ได้น้อมนมัสการคารวะ ถึงองค์ท่าน มหาเทเรประมาเดนะดวารัตเยนะกตัง สับบังอปราทังขมะทะเมพันเต น้อมคารวะ พระมหาเถระพระสังวรญาณหลวงพ่อพุทธานิโย ซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ แต่ว่าน้อมจิตน้อมใจ ที่วัดป่าภูผาสูงนี้ก็มีรูปเหมือนขององค์ท่าน ทั้งใน พระธาตุจอมผา ทั้งใน ศาลาพระอรหันต์ หล่อเอาไว้กราการบูชา ทั้งวิหารหลวงปู่มั่นข้างกุฏิอาตมา ก็มีรูปของท่านนั่งถือไม้เท้าองค์ใหญ่เชียว เป็นที่สักการบูชากราบไหว้อยู่ตรงนี้ นี่จึงเป็นจุดน้อมรำลึกถึงบุญถึงคุณขององค์ท่าน ไม่เสื่อมคลายจริงๆ นี่เพราะความเมตตาขององค์ท่านจึงได้บวช บวชเณรแล้วก็บวชเณรอีกบวชพระแล้วก็บวชพระอีก อาตมาบวชเณรก็บวช2 ครั้งเป็นเณรวัดบ้านวัดป่า บวชพระก็บวช2 ครั้งอีก เรียกว่า double เกิดวันที่2แล้วก็เลยต้องทำอะไรเลข2ตลอดเวลา ก็ได้ความเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพุทธานิโยนี่แหละ ที่ท่านได้เมตตา จึงได้น้อมนำพระธรรมคำสอนของท่าน มาประพฤติปฏิบัติมาเป็นหลักของชีวิต หรืออย่างน้อยนึกถึงท่านก็สบายใจ คือท่านมีปฏิปทาสอนคนให้สบายใจ ใครไม่สบายใจใครเป็นทุกข์ ไปหาหลวงพ่อพุทธานิโยนี้จะคลายจากความทุกข์ นี่คือความจริงขององค์ท่าน ในแต่ละวันถ้าเราไปนั่งดูท่านที่กุฏิวัดป่าสารวัน เพราะอาตมาก็ไปพักกับอยู่กับท่านเนาะ แต่ละวันก็จะมีคนมาหาท่าน ตอนมานี่หน้าบึ้งหน้าบูดกลับออกไปยิ้มแย้มแจ่มใสกันทุกคน ท่านเป็นผู้สามารถทำให้คนคลายทุกข์คลายกังวล คลายหม่นหมอง ได้อย่างยอดเยี่ยม ฉะนั้นท่านจึงมีลูกศิษย์ลูกหามาก มีผู้เคารพนับถือมาก ในวันนี้นะก็หลายวัดที่เป็นลูกศิษย์ขององค์ท่าน ก็คงน้อมรำลึก ประพฤติปฏิบัติทักษิณานุปทาน ส่วนวัดป่าภูผาสูงวันนี้ก็เช่นเดียวกัน เมื่อครูบาอาจารย์ของเรา ท่านมีวาระมาอย่างนี้ อาตมาก็มีความยินดีที่จะ ปฏิบูชานะเย็นวันนี้ก็จะได้ปฏิบูชาองค์ท่าน เป็นธรรมะ สอนใจเป็นปฏิบูชา ที่จะได้น้อมรำลึกถึงบุญถึงคุณ ของพระเดชพระคุณท่านที่มีบุญคุณต่อเรา ต่อพี่น้องชาวไทยพุทธบริษัทต่อพระศาสนา จะได้นำเรื่องราวดีๆของท่านมาเทศมาแสดงมากล่าวถึง ให้ผู้คนได้รู้จักแม้จะผ่านมานานแล้ว คนรุ่นใหม่รุ่นหลังนี่อาจไม่รู้จัก รู้จัก พระสมัยนี้กับรู้จักพระสมัยก่อน มันโคตรจะต่างกัน ถ้าจะพูดว่ารู้จักพระสมัยนี้แม้แต่ตัวอาตมาเองก็ตามก็งั้นๆแหละ เห็นกันอยู่ก็งั้นๆแหละ <coughs> ไม่ค่อยต่างจากชาวบ้านชาวเมืองเท่าไหร่พระทุกวันนี้นะ แต่ถ้ารุ่นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราท่านต่างจากชาวบ้านชาวเมืองท่านเป็นอริยะ ท่านอยู่แบบอริยะ ท่านเป็นอริยมุนีสเววาจายโตมุนีท่านเป็นมุนีท่านกล่าวแต่เรื่องดีๆเรื่องพ้นทุกข์ และปฏิปทาของท่านก็สะอาด เรียกว่า ถ้าย้อนไป เมื่อ20 ปีที่แล้วพ่อแม่ครูบาอาจารย์สมัยนั้น กับพระรุ่นใหม่ๆสมัยนี้มันก็ต่างกัน แบบโคตรๆเลยนะไม่ใช่ต่างกันธรรมดา ท่านอยู่แบบมุนีผู้รู้ผู้ตื่น อยู่แบบปฏิปทาที่คงเส้นคงวามาก และอยู่แบบเป็นผู้ไม่หลงไหลในวัตถุ ก็นับว่าใครเห็นพระสมัยนั้นหรือความขลังของพระสมัยนั้น หรือว่าญาณว่าฌานของพระสมัยนั้น กับพระสมัยนี้ก็ต่างกัน สมัยนี้ภาษาเขาเรียกว่าแป๊ก <laughs> ปากเราพูดได้หมดแต่มันแป๊ก แต่ก่อนท่านพูดได้ท่านก็ทำได้ ท่านว่ายังไงก็เป็นอย่างนั้น ก็ต่างกันโขอยู่นะ ต่างกันเยอะอยู่นะ ก็ตามกาลเวลานั่นแหละจะจมทั้งหลาย ตามกาลเวลาฉะนั้นต้องย้อนมาดูที่ตัวเราสำคัญกว่า เอาคำสอนของท่านมาประพฤติปฏิบัติสำคัญกว่า เพราะว่าคำสอนนำมาประพฤติปฏิบัตินี้เป็นอมตะ ส่วนอย่างอื่นก็ไม่เป็นอมตะ เพราะองค์ท่านเองก็ไม่เป็นอมตะ แต่ดวงจิตของท่านเองนั่นแหละเป็นอมตะ ความดีไม่มีวันตาย แต่คนดีนะมีวันตาย ไม่ใช่คนดีไม่มีวันตายไม่ใช่คนดีมีวันตาย พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว พระอรหันต์ทั้งหลายพระอัครสาวก แต่ความดีนั่นแหละไม่มีวันตาย เป็นสาระแก่นแท้อันแท้จริงของชีวิต นี่หลวงพ่อพุธพระอุปัชฌาย์ท่านก็ตาย ท่านก็เป็นพระดีเด่น แต่ความดีของท่านนี่อยู่ ยังนั่งฟังเทศท่านอยู่เลยเหมือนกับท่านนั่งสอนอยู่เลย เหมือนกับเรานั่งฟังท่าน เทศอยู่เลยนะ เปิดเทศท่าน เปิดเทศท่านฟังเปิด ธรรมเทศนาของท่านฟัง คือเหมือนท่านนั่งเทศอยู่บนธรรมาสน์ให้ฟังอยู่ตลอดเวลา นี่ความดี ไม่มีวันตายแต่คนดีนะมีวันตายแน่ๆไม่เหลือ อันนี้นำมาพูดท่านทั้งหลายได้ฟังกัน ว่าน้อมรำลึก102 ปีชาตกาล พระเดชพระคุณพระราชสังวรญาณหลวงพ่อพุทธนิโย ซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ของอาตมาพระมหาธินาถคติโร ท่านเกิด8 กุมภาพันธ์ 2464 ละสังขาร 15 พฤษภาคม 2542 พระทานเพลิงศพ 31 พฤษภาคม 2543 การเวลาแห่งชีวิต ผ่านไปแล้วแต่การเวลาแห่งธรรมยังเป็นอากาลิโกอยู่เลย เป็นสถิติโกอยู่เลย เป็นปัจจตังเวทิตโบวินยูหิอยู่เลย นี่น้อมรำลึกถึง พระเดชพระคุณ ผู้เป็นพระอุปัชฌาย์ เหล่าศิษย์ ซึ่งเป็นสติวิหาริก กราบเท้ากราบในบุญคุณของท่าน ไม่มีท่านก็ไม่มีเรา เราไม่ได้ผุดได้เกิดหรอกถ้าไม่มีหลวงพ่อพุทธานิโยนี่ พระมหาธินาถไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด <laughs> จมอยู่งั้น ท่านแก้จริตนิสัยทำความเห็นผิดให้เราเห็นถูกต้อง ทำความไม่ดีของเราให้เป็นกลับมาทำคุณงามความดี ท่านเป็นผู้ปลอบประโลม ในเวลาเราผิดพลาดคลาดเคลื่อน แทนที่ท่านจะซ้ำเติมท่านกลับอบรมสั่งสอนด้วยความเมตตา ก็ใครบ้างล่ะในโลกจะไม่เคยเดินผิด หรือทำผิด เมื่อเราถูกท่านก็ยิ่งส่งเสริมมุทิตา ยินดีกับความถูกความดีของเรา เหมือนเรามาสร้างวัดที่นี่ ท่านก็ปลื้มปิติยินดีมันต้องอย่างนี้ ถ้าเขาไม่ถีบลงหน้าผาอย่าหนีไปไหนนะสั่งกำชับไว้ จนกระทั่งอยู่วัดนี้มานานที่สุด ก็เพราะว่าเชื่อในคำสั่งของท่าน จึงมาสร้างวัดป่าภูผาสูง จึงมาสร้างดินแดนธรรมอันล้ำค่า ดูแลป่าแลเขาท่านอยากให้ดูแลป่าเขา สอนญาติสอนโยมเด้อ ให้เขา รู้จัก รักต้นไม้ดูแลป่า รักษาต้นไม้ สอนเขาอย่าให้เขาตัดต้นไม้ อาตมาก็มาสอนคน สอนคนให้ไม่ให้ตัดต้นไม้ สอนคนให้รักษาป่า แต่อาตมาก็มีความผิดที่สอนคนให้รักษาป่า <laughs> ทำไมผิด คนที่อาตมาสอนให้รักษาป่าคนนั้นไม่ได้ที่ป่าไม้ไม่ให้ แต่คนไหนที่เขาไปตัดไม้ทำลายป่าคนนั้นได้เป็นเจ้าของที่ คนไหนที่มีที่และต้นไม้เยอะเขาไม่ให้ คนที่อาตมาสอนให้รักษาต้นไม้เนี่ย เขาไม่ได้ที่ คนที่เขาถางซะจนเตียนเป็นป่าข้าวโพดป่าข้าวมันได้ที่หมด ตกลงอาตมาสอนผิด หรือว่ากฎหมายวิปริตก็ไม่รู้ เหมือนยายทูบนะ แกรักต้น ประดู่เนาะประดู่ที่แกเยอะนะ ภูผาป่าประดู่ทุกวันนี้แหละ ยายทูบเนี่ยรักต้นไม้ดีจังเลย ยายทูบดีแล้วนะ ที่ของยายทูบน้ำก็เยอะสมัยนั้นน้ำมันไหลจากภูเขาเนาะ แต่ก็มีทำนาบ้างอะไรบ้าง แต่ต้นประดู่มันเยอะแกก็ไม่ตัดใครไปขอแกก็ไม่ให้ใครไปตัดแกก็ไม่ให้ตัด ตกลงเวลาเข้าไปตรวจสิทธิ์ <laughs> คนไม่ได้ที่คือยายทูบที่คนรักษาต้นไม้ แต่ที่ข้างๆยายทูบ ที่ตัดต้นไม้สะเกลี้ยงเขาก็ให้สิทธิ์หมด ตกลงอาตมาไปสอนคนไม่ตัดต้นไม้อย่างหลวงพ่อบอกนี่มันก็ถูก แต่มันไม่ถูกตับกฎหมายของบ้านเมืองนี้ คนอยู่ต้นไม้อยู่มันอยู่ผิดกฎหมาย คนอยู่ต้นไม้หมดอยู่ถูกกฎหมาย เปลี่ยนเถอะประเทศไทย คนอยู่ถ้าต้นไม้อยู่ป่าอยู่ให้มันอยู่เถอะ ถ้าใครอยู่แล้วป่าหมดเนี่ยให้มันหนีจากป่าเอาหนีไปจับไป <laughs> ตกลงคนตัด ป่าได้ป่าได้ที่ คนรักษาที่รักษาป่าไม่ได้สิทธิ์ หลวงพ่อพุธก็มาสอนอาตมาก็ไปเที่ยวสอน อ้าวญาติโยมมาจากกรุงเทพมามีที่มีทาง อย่าไปทำไร่มันไร่ข้าวโพดเถอะ ปลูกต้นไม้กันดีกว่า <laughs> เสร็จหมดทุกราย ถึงเวลาตรวจสิทธิ์เขาไม่ให้ก็ว่าต้นไม้มันเยอะ อาตมาก็เที่ยวสอนเที่ยวสั่งอย่างนี้นะ <coughs> และวัดป่าภูผาสูง ท่านก็บอกรักษาป่านะ พาชาวบ้านรักษาป่า พาชาวบ้านดูแลต้นไม้นะมหาธีรนาถ แล้วก็มีที่แปลงหนึ่งลงไปจากทางนี้เขาถวายท่านมหาธีรนาถดูแลนะ แต่ที่แปลงหนึ่งอยู่ผาปืนแตกท่านก็ฝากฝังไว้ ท่านจะไปดูแลให้ผมได้ไหมตอนนี้ก็เป็นวัดแล้ว เราก็ไม่ได้ไปหรอก บางแห่งหลวงพ่อพุธตายแล้วเขาก็เอาที่คืนก็มี คนเรานี่ก็แปลกจริงๆเนาะถวายท่านท่านมาดูเองท่านเดินตรวจเอง พอท่านล่วงไปเจ้าของที่ก็เอาที่คืนอาตมาเรากลัวบาปกลัวกรรมแทน คนที่คิดแบบนี้จริง มันมีเยอะนะแบบนี้ แต่ที่สำคัญคือท่านบอกว่าให้สอนชาวบ้านให้รักษาป่ารักษาต้นไม้อาตมาก็เที่ยวสอน เอาคำพูดของท่านเนาะ แต่มันตลกตรงที่ว่าคนที่อาตมาสอนนี่ไม่ได้ที่เวลาก็ตรวจสิทธิ์มา มันป่าขึ้นไง ปลูกต้นไม้ก็เป็นป่า มันเป็นป่าแล้วก็ไม่ให้เขาบอกว่าไม่ได้หรอกมันป่าธรรมชาติฟื้นแล้วว่างั้น ไอ้คนที่เตียนโลกนี้ได้หมดทุกคน โอ้ยอาตมาเลยถูกถล่มว่า นี่เป็นเพราะอาจารย์นี่แหละ สอนให้รักษาต้นไม้ สอนให้ดูแลต้นไม้ถึงเวลาตรวจสิทธิ์ออกสิทธิ์สทก.สิทธิทำกินป่าไม้เขาไม่ให้คนคนนั้น และทุกวันนี้ก็ยังเป็นข้อพิพาทกัน กับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ว่า ตรงนี้ป่ามันฟื้นแล้วอะไรแล้วอย่างนี้เอาก็คนรักษาไว้มันถึงฟื้น แทนที่จะเอาแผนที่ไปดูว่าแต่ก่อนมันเตียนโล่ง โล่งจนไม่มีต้นไม้สักต้นและตอนนี้มันกลับมามีต้นไม้ แทนที่จะเชิดชูคุณธรรมของเขา ที่เขารักษาป่ารักษาต้นไม้ กลับไม่ใช่อย่างนั้นเลย อันนี้ก็แปลกโลกเหมือนกันคนอยู่ป่าอยู่ผิดกฎหมายคนอยู่มีต้นไม้เนี่ยรักษาต้นไม้เนี่ยผิดกฎหมายนะ เพราะมันเป็นป่า คนอยู่แล้วมันโล่งเตียง โล่งเตียนก็เรียกว่า ป่าถูกทำลายไปแล้ว อันนั้นจะอยู่ถูกกฎหมาย นี่ฝากไว้ให้คิด อาตมาก็คำสอนหลวงพ่อพุธนี่แหละ <coughs> มาสอนผู้สอนคน ใครเชื่อก็ทำตาม พอทำตามแล้วมาวันหนึ่ง มันก็พลิกไปอีกอย่างหนึ่ง ดูสิ ความเปลี่ยนแปลงของโลกของชีวิตของกฎหมายของอะไรต่อมีอะไร เอาละอย่างไรก็แล้วแต่รักษาต้นไม้ไว้ดีที่สุด ถึงไม่ได้สิทธิ ก็ได้ความดีแล้วนะ เหมือนวัดป่าภูผาสูงก็รักษาเอาไว้ เป็นบารมีของ พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเดชพระคุณพระราชสังวรญาณหลวงพ่อพุทธนิโย ซึ่งท่าน เมตตา ชี้ทาง มาอยู่ตรงนี้แหละถ้าเขาไม่ถีบลงหน้าผาอย่าหนีไปไหนนะ <laughs> คำสอนของท่านโอ้ยเด็ดขาดจริงๆนะ ระลึกถึงท่าน น้อมระลึกถึงท่าน เวลานวดขาท่านอะไรท่านท่านก็พุทธมะธรรมโมให้ฟัง เวลาท่านมาแสดงธรรมมาอบรม ท่านก็เมตตา เดินตามหลังท่าน เดินอยู่ในวัดของท่านนี่ท่านเดินไปไหนเจอ จานเจอชามเจอช้อนท่านสั่งเก็บหมด คนกินทิ้งกินขว้าง ท่านเป็นพระผู้ละเอียดละออในสมบัติ ที่เป็นของสงฆ์ ที่ผู้คนนำมาถวายท่านเห็นคุณค่าที่สุด นี่เจ้าคุณพระอุปัชฌาย์หลวงพ่อพุธ ท่านละเอียดละอออะไรอย่างนี้นะนำมาพูดท่านทั้งหลายได้ฟังกันทุกกับทุกคนขอความสุขความเจริญความสวัสดีมงคลจงมีแก่ท่านทั้งหลายตลอดกาลตลอดไปอลาวันนี้อาตมาพระมหาธีรนาถ อคฺคธีโรพร้อมกับธรรมะจากภูผา สมควรแก่เวลาแล้วละจึงขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายในวันนี้แต่เพียงเท่านี้เจริญพร